อ้าววันนี้ลูกค้า ประจำก็แวะเข้ามาเอาล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับแวะเข้ามาทำสีใหม่นะครับ เราก็จะมาลอกกันให้เห็นชัดๆแบบนี้ลอกบางๆแบบนี้นะครับที่ร้านเรานะครับ หรือจะไม่ลอกต้องการราคาถูกเราก็ทำให้ได้นะครับแต่ส่วนมากลูกค้าทั่วๆไปเขาก็จะ ลอกกันสมดนะครับลอกให้บางๆทำสีออกมาก็จะเหมือนล้อแม็กใหม่นะครับบางๆแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวชมกันนะครับนี่เราก็ล้างทำการล้างก่อนนะครับทำการล้างก่อน ล้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะทำการ ฉีด <coughs> ด้วยเครื่องล้างอัดฉีดนะครับ ฉีดเบาๆครับมันก็จะเกิดความนะครับเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ของเราล้างออกมาแล้วใสๆขาวๆแบบนี้เลยนะครับ แทบไม่ต้องขัดเลยนะครับแต่เราก็ต้องขัดทำพื้นอยู่ดีนะครับ <coughs> แต่ว่าจะง่ายนะครับต่อการทำงานนะครับสำหรับร้านแม็กนะครับ ลูกค้าเคยเอารถ Vios มาทำคันนึงแล้วนะครับเป็นที่ว่าเป็นสีเทากันนะครับนี่ก็เอา อาร์ อี สามสิบ มาทำอีกหนึ่งชุดนะครับ อ่านะครับลูกค้าอยู่ย่านของนครปฐมนะครับนะครับ <coughs> ขาวใสแน่นอนครับยังไงก็ทักเข้ามานะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับหรือจะ Add ไอ ดี Line นะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่สาขาบ้านโป่งนะครับอยู่ ตำบลหนองกบอำเภอบ้านยางนะครับ เฮ้ย อำเภออำเภอบ้านโป่งตำบลหนองกบนะครับยังไงก็ add ไอ ดี Line เข้ามาแล้วกันนะครับหรือใครมาไม่ถูกก็พิมพ์มาที่ พิมพ์ Google มาที่ล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงสาขาบ้านโป่งนะครับ Google Map นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนี่ครับขาวๆแบบนี้เลยนะครับเนียนๆกริบเห็นไหมครับเมื่อกี้ท่านใดสังเกตดูก็จะเห็นว่า ขาวใสสะอาดนะครับ นี่ครับขาวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเราทำยันเราทำตั้งแต่พื้นพื้นแม็กขึ้นมาเลยนะครับ ทำแต่พื้นแม็กขึ้นมาเลย นะครับ สวยๆยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงสาขาบ้านโป่งนะครับสาขาบ้านโป่งอยู่จังหวัด ราชบุรีนะครับอยู่อำเภอบ้านโป่งอยู่บ้านยางหมู่เก้านะครับอยู่บ้านยางหมู่เก้า นะครับ ติดกับวัดบ้านยางนะครับไม่ไกลจากวัดบ้านยางนะครับห่างจากบ้านยางประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกหรือท่านใดสนใจน้ำยา ลอกสีก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับ สวัสดีครับ